โอเค วันนี้เราจะมาสู้กับ เอ่อซอมบี้ฮัทหนึ่งร้อยตัว โอ้โห เห็นไหม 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 มันมาดักอยู่หน้าประตูเลย เออ <laughs> เออ เอาละ โอ้โห ดาบ หัวดาบ โอ้ มาเรามีเดิม นี่ ดาบเป็นชาร์จแอปเปิลทองขอดูที เมื่อกี้ เมื่อกี้ย่าเรียก นี่แอปเปิลทอง enchant แล้วก็ชุดเกราะ enchant มา เรามากินแอปเปิลทองเตรียมกัน โอ้โห <laughs> มาดูกันสามสองหนึ่งไป โอ้โห โอ้โห เด็กมาจากที่ไหนเนี่ยเยอะแยะตาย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 สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยนี่มันกองทัพมันอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายสู้ได้ไหมเนี่ยเออเออได้โอ้ยไม่ไหวแล้วเราโดนตีรัวๆเราโดนตีรัวๆเลยตายตายโอ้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 ยทรมานมากทรมานมากทรมานมากโอ้ยโอ้ยตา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 ยอุ้ยอุ้ยเล็กเล็กเล็กเอ้ยตายอย่าอย่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอยังมีอีกเหรอฮะทำหน่อย กินก่อน โอ้ย โอ้ย ตาย อะไรเนี่ย โอ้โห อยู่ๆแล้วต้องไปฆ่าซอมซอมบี้ฮัทเป็นร้อยเป็นพันตัวแบบนี้ไม่ได้ โอ้โห โคตรเยอะเลย โอ้ย ตอนนี้เราหิวมาก หิวมาก ยังไม่หมดด้วย เอา <laughs> เราเดินไม่ได้ เราเดินไม่ได้ช่วยด้วย เราเดินไม่ได้อะเงี้ยเราเดินไม่ได้อะอุ้ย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 เออ มันพังประตูเลยหมดยังอ่ะ หมดแล้ว ง่ายมากเออ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย